สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่สิบห้า
พฤ
พฤ
ศจิ
ศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ยน การวัด
การวัด
ความยาว
ความยาว
ใช้เครื่องวัด
การเครื่องวัด
ความยาว
ความยาว
เช่น
เช่น
ตลับเมตร
ตลับเมตร
ไม้
ไม้
บรรทัด
บรรทัด
สายวัดตัว
สายวัดตัว
หนึ่งเมตร
หนึ่งเมตร
เท่ากับ
เท่ากับ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
เซนติเมตร
เซนติเมตร
หนึ่งเซนติเมตร
ติเมตร
เซนติเมตร
เซนติเมตร
เท่ากับ
เท่ากับ
สิบ
สิบ
มิลลิเมตร
เซนติเมตร หนึ่งร้อยสี่สิบ
เซนติเมตร
เซนติเมตร เท่ากับหนึ่ง
เมตร
เมตรที่สิบ
เซน
เซนติเมตร สาม
เมตร
เมตรห้า
เซนติเมตร
เซนติเมตร
น้
น้อยกว่าห้าเมตรสาม
เซน
เซนติเมตร
การวัด
การวัด
ความยาว
ความยาว
เป็น
เป็น
เซนติเมตร
เซนติเมตร
และ
และ
มิลลิเมตร
เมตรเมตร
มิล
มิล
ลิ
ลิ
เมตร
เมตร
หลอดยาสีฟัน
โตดาว
หลอด
หลอด
ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
ยาว
ยาวสิบเก้า
เซน
เซนติเมตรที่เจ็ด
มิลลิเมตร
เซนติเมตร
ราวแขวนผ้า
ยาวแขวนผ้า
ยาว
ยาวสามสิบ
เซนติเมตร
เซนติเมตร
ความยาว
ความยาว
เป็นเมตร
เป็นเมตร
และ
เมตร
เซนติเมตร
เซนติเมตร
กิโลเมตร
กิโลเมตร
จอโทรทัศน์
จอโทรทัศน์
กว้าง
กว้าง
หนึ่ง
หนึ่ง
เมตร
เมตร
สิบ
สิบ
เซนติเมตร
สิบเมตรเมตร
จอโทรทัศน์
จอโทรทัศน์
ยาว
ยาว
หนึ่งเมตร
หนึ่งเมตร
แปดสิบ
แปดสิบ
เซนติเมตร
เซนติเมตร
บอกความยาว
ความความยาว
เป็น
เป็น
กิโลเมตร
เจ็ดกิโลเมตร
และเมตร
และเมตร
หนึ่งพัน
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ
เมตร
เมตร
เท่ากับ
เท่ากับ
หนึ่ง
หนึ่ง
กิโลเมตร
กิโลเมตรสี่ร้อยสี่สิบ
เมตร
เมตร
แก้ว วิ่งไป
วิ่งไป
และ
และ
กลับ
กลับหนึ่ง
หนึ่งรอบ
รอบ
ได้
ถ้า
ระยะทาง
การการ ห้าร้อย
เมตร
เมตร
ถ้าแก้ว
ถ้าแก้ว
วิ่งไป
วิ่งไป
และกลับ
และกลับ
สามรอบ
สามรอบ
ได้
ได้
ระยะทาง
การการหนึ่ง
กิโลเมตร
กิโลเมตร จะห้าร้อย
เมตร
เมตร
ต้นกล้า
ต้นกล้า
วิ่ง
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำไป
ว่ายน้ำ
ไปและกลับ
ไป และ กลับหนึ่ง
รอบ
รอบ
ได้ระยะทาง
ได้ระยะ
ระยะทาง
การแข่งขัน ห้าสิบ
เมตร
เมตร
ต้นกล้า
ต้นท่า
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
ไป
ไป
และกลับ
และกลับ
สัปดาห์ละ
สัปดาห์ละ
ยี่สิบห้า
ที่ สิบห้า
รอบ
รอบ
ได้
ได้
ระยะทาง
ระยะทาง หนึ่ง
กิโลเมตร
กิโลเมตร สองร้อยห้าสิบ
เมตร
เมตร เด็กหญิงตวงพรธนชูเซมปอตามสถิติได้ตีค่ะสวัสดีค่ะ